สวัสดีค่ะ วันนี้ผัดสปาเก็ตตี้ค่ะ แต่เป็นเส้นแบนใส่แฮมใส่กุ้งคะน้าฮ่องกงค่ะ ไปดูวิธีผัดกันเลยค่ะ อันนี้สปาเก็ตตี้ค่ะ แต่เป็นเส้นแบนเนี่ยค่ะ เป็นเส้นแบนผัดใส่กุ้งแล้วก็แฮม คะน้าฮ่องกงค่ะ ใส่แฮมค่ะ นี่คือความอร่อย ความอร่อยจะอยู่ตรงนี้แหละ ผัดแล้วจาม ใครชอบชูรสน้ำตาลก็เติมได้นะคะ ใส่ซอส ใส่ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล ชอบชูรสก็ใส่ชูรส โอ้ย เส้นแบนค่ะ ไม่ใช่เส้นกลม เส้นมันแบนมันจะออกคล้ายๆก๋วยเตี๋ยว แต่อร่อยค่ะ ผัดขี้เมามันก็ต้องใส่ใบกะเพราค่ะ มันถึงจะเป็นขี้เมา แต่ว่าเราไม่ใช้พริกตำเราใช้พริกซอย แบบ ไม่ให้มันมีรสเผ็ดมาก กินแล้วมีประโยชน์เพื่อสุขภาพ พริกซอยนี้มันก็จะออกเผ็ดแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดขี้เมา แต่ไม่เอารสจัด อร่อยค่ะ ใส่แฮมใส่กุ้ง เผ็ดนิดๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สปาเก็ตตี้ขี้เมา จะออกเผ็ดนิดนึงค่ะ สปาเก็ตตี้เป็นเส้นแบนค่ะ ผัดอร่อย มันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ มีขายทั่วไปค่ะ เดี๋ยวนี้เขาทำเส้นออกมาเป็น รูปแบบหลายๆอย่าง แล้วแต่ว่าเราจะไปเลือกเอาแบบไหนค่ะ ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้น เอามาผัดค่ะ จะใส่อะไรก็ได้ตามที่เราชอบค่ะ ทีนี้เราใส่กุ้งกับแฮมสองอย่างคะน้าฮ่องกงค่ะ เพื่อเป็นผัก ใส่กะเพราพริกซอย ถ้าพริกตำมันจะเผ็ดมาก เราก็เลยใช้พริกซอยค่ะ มันจะออกเผ็ดนิดๆค่ะ กินเผ็ดมากไม่ได้เพื่อสุขภาพค่ะ จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ